วิชานี้เป็นวิชาแคลคูลัส1เรื่องอินทิเกรตไม่ตรงแบบนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อินทิเกรต1ถึงตี้ dx ส่วน x กำลัง2ทำไงครับ ขั้นตอนที่1เนี่ย เราต้อง take limit b เข้าใกล้ตี้ก่อน คือตี้มันไม่มีจริง เราเลยต้อง take limit ไว้ก่อนนะครับ คือเข้าใกล้ตี้ อินทิเกรตจาก1ถึง b dx ส่วนด้วย x กำลัง2กลายเป็น take limit b เข้าใกล้ตี้ อินทิเกรต1ถึง b x กำลังลบ2 dx อินทิเกรต x กำลังลบ2ได้ออกมาครับ ได้ x กำลังลบ1หารด้วยลบ1ตั้งแต่1ถึง b take limit b เข้าใกล้ตี้ กลายเป็น take limit b เข้าใกล้ตี้ ของอะไรลบ1ส่วน b บวก1 1ส่วนตี้ได้อะไร ได้0ตอบเท่าไหร่ ตอบ1แสดงว่าลู่เข้า อินทิเกรต1ถึงตี้ dx ส่วน x กำลัง3ทำไงข้อนี้ กลายเป็น take limit b เข้าใกล้ตี้ ของอินทิเกรต1ถึง b dx ส่วนด้วย x กำลัง3กลายเป็น take limit b เข้าใกล้ตี้ อินทิเกรต1ถึง b x กำลังลบ3 dx อินทิเกรต x กำลังลบ3ได้ออกมาครับ ได้ take limit b เข้าใกล้ตี้ x กำลังลบ2ส่วนด้วยลบ2ตั้งแต่1ถึง b เราแทนค่าได้ take limit b เข้าใกล้ตี้ ของลบ1ส่วน2 b กำลัง2บวกด้วย1ส่วน2 1ส่วนตี้ได้0เท่ากับ1ส่วน2อินทิเกรตหาค่าได้แสดงว่าลู่อะไร ลู่เข้า ต่อมา อินทิเกรต1ส่วน x dx ได้อะไรครับ เราก็ทำเหมือนเดิม take limit b เข้าใกล้ตี้ ของอินทิเกรตจาก1ถึง b x กำลังลบ1 dx อินทิเกรต x กำลังลบ1มีอยู่แค่สูตรเดียวก็คือ ln absolute x take limit b เข้าใกล้ตี้ ของ ln x ตั้งแต่1ถึง b กลายเป็น ln b ลบ ln 1 ln ตี้ได้ตี้ ตี้ลบ0 ln 1ได้0ได้ตี้แสดงว่าลู่อะไร ลู่ออก ต่อมาอินทิเกรตจาก 1 ถึงตี้ dx ส่วน x กำลัง2ส่วน3ทำไมข้อนี้ เรา take limit b เข้าใกล้ตี้ อินทิเกรตจาก 1 ถึง b dx ส่วนด้วย x กำลัง2ส่วน3กลายเป็น take limit b เข้าใกล้ตี้ อินทิเกรต1ถึง b x กำลังลบ2ส่วน3 dx กลายเป็นอินทิเกรต x กำลังลบ2ส่วน3ได้ออกมา x กำลัง1ส่วน3คูณ3จาก1ถึง b take limit b เข้าใกล้ตี้ เราแทนค่าก็ได้แหละ ก็ได้ตี้ ลบด้วย3ออกตี้ลู่ออก ต่อมา อินทิเกรต1ถึงตี้ dx ส่วน x กำลัง3ส่วน2อ่ะเราก็เป็น take limit b เข้าใกล้ตี้ อินทิเกรตจาก1ถึง b x กำลังลบ3ส่วน2 dx อินทิเกรต x กำลังลบ3ส่วน2ได้ออกมา x กำลังลบ1ส่วน2ลบ2จาก1ถึง b take limit b เข้าใกล้ตี้ กลายเป็นเท่าไหร่ออกมา take limit b เข้าใกล้ตี้ของลบ2ส่วน root b บวกด้วย2 2ส่วนตี้ได้0ได้2อินทิเกรตหาค่าได้แสดงว่าลู่อะไรลู่เข้า ข้อนี้ตอบลู่เข้านะครับ ต่อมาอินทิเกรต e ถึง infinity 1ส่วน x ln x กำลัง2 dx ได้ออกมา ขั้นตอนที่ 1 เราสมมุติให้ z เท่ากับ ln x dz by dx เท่ากับเท่าไหร่1ส่วน x dx เท่ากับ x dz เราแทนค่าเข้าไปกลายเป็นอินทิเกรตจาก e ถึง infinity 1ส่วน x u กำลัง2 dx ก็คือ x dz u ของเราข้อนี้เป็น z นะครับ เอาใหม่ กลายเป็น 1 ส่วนด้วย x กำลัง z กำลัง2 dx ก็คือ x dz ตัดตัด กลายเป็นอินทิเกรต e กำลังตี้ z กำลังลบ2 dz กลายเป็นลบ1ส่วน z ก็คือ ln x จาก e ถึง b take limit b เข้าใกล้ตี้ take limit b เข้าใกล้ตี้ take limit b เข้าใกล้ตี้ ตรงนี้จะเป็น b นะครับ เราก็แทนค่ากลายเป็นอะไร1ส่วน ln b ลบ1ส่วน ln b บวกด้วย1ส่วน ln e กลายเป็น1 1ส่วนตี้ได้0ต่อมาอินทิเกรต1ลบ x คูณด้วย e กำลังลบ x ข้อนี้ทำไง เราใช้เทคนิคแบบ by part มาช่วยนะครับ1อันนี้ u อันนี้ dv 1ลบ x e กำลังลบ x diff 1ลบ x ได้ลบ1 0 e กำลังลบ x หารด้วยลบ1 e กำลังลบ x ส่วนด้วย1บวก ลบ บวก ตัวนี้คูณตัวนี้ ตัวนี้คูณตัวนี้ เราได้ออกมา กลายเป็น x ลบ1 x ลบ1 e กำลังลบ x ลบเจอลบเป็นบวก e กำลังลบ x จาก0ถึง b ข้อนี้เราต้อง take limit อะไร take limit b เข้าใกล้อะไร เข้าใกล้ตี้ เท่ากับอย่างนี้ เราก็แทนค่าไปปุ๊บก็กลายเป็น take limit b เข้าใกล้ตี้ ของ b ลบ1ส่วนด้วย e กำลัง b บวกด้วย1ส่วน e กำลัง b คูณด้วยลบ1คูณด้วย บวก ลบ1ลบจะลบเป็นบวก ตรงนี้0ตรงนี้0ตรงนี้1ลบ1กลายเป็น0ข้อนี้อินทิเกรตได้0แสดงว่าลู่อะไรครับ ลู่เข้าเพราะมันหาค่าได้ ไม่งงนะครับ ต่อมาอินทิเกรตลบตี้ถึง1 x e ลบ x กำลัง2 dx ข้อนี้ทำยังไง ขั้นตอนที่1เรา take limit ก่อน take limit b เข้าใกล้ลบตี้ อินทิเกรตจาก b ถึง1 x e ลบ x กำลัง2 dx ให้ z เท่ากับลบ x กำลัง2 dz by dx เท่ากับอะไรลบ 2x dx เท่ากับอะไร dz ส่วนด้วยลบ 2x เราก็เปลี่ยนรูปกลายเป็น take limit b เข้าใกล้ลบตี้ อินทิเกรต b ถึง 1 x e กำลัง z dx ก็เปลี่ยนเป็นอะไร dz ส่วนด้วยลบ 2x ตัดตัดกลายเป็น take limit b เข้าใกล้ตี้ ลบ1ส่วน2อินทิเกรต e กำลัง z dz จาก b ถึง 1อินทิเกรต e กำลัง z ได้ e กำลัง z กลายเป็น take limit b เข้าใกล้ตี้ลบ1ส่วน2 e กำลัง z จาก b ถึง 1 กลายเป็น take limit b เข้าใกล้ตี้ลบ1ส่วน2 e ลบ x กำลัง2จาก b ถึง 1 แทนค่าก็กลายเป็นเท่าไหร่ลบ1ส่วน2 e บวกด้วยอะไรออกมา ลบนี้ก็กลายเป็นบวก1ส่วน2 e ยก b กำลัง2อันนี้คือ0ตอบเท่าไหร่1ลบ1ส่วน2 e ถ้าเราอินทิเกรตเราหาค่าได้แสดงว่าลู่อะไรลู่เข้า ต่อมาอินทิเกรตลบตี้ถึง0 3x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง4 dx ทำไมข้อนี้ครับ อ่ะขั้นตอนที่1ก็คือเราสมมุติ z เท่ากับอะไร 3x ลบ1 dz by dx เท่ากับเท่าไหร่3 dx เท่ากับอะไร dz ส่วน3กลายเป็นอินทิเกรตจากเท่าไหร่ลบตี้ถึง0 dx ก็คือ dz ส่วน3 z กำลัง4กลายเป็น take limit b เข้าใกล้ตี้ลบตี้อินทิเกรต b ถึง0 1ส่วน3อยู่ด้านนอก z กำลังลบ4 dz อ่ะอินทิเกรต z กำลังลบ4ได้ z กำลังอะไร take limit b เข้าใกล้ลบตี้กลายเป็นลบ1ส่วน9 z กำลัง3จากลบตี้ถึงอะไรถึง0เราแทนค่าได้ออกมา กลายเป็น z เราคือ 3x ลบ1กลายเป็น take limit b เข้าใกล้ลบตี้ของลบ1ส่วนด้วยอะไร9 z ยกกำลัง z เราคือ 3x ลบ1ยกกำลัง 3 จาก b ถึง 0 ตรงนี้ต้องจาก b นะครับ b ถึง 0 เราแทนค่าปุ๊บได้ออกมา ก็กลายเป็น1ส่วน9คูณด้วยอะไร3คูณ0ได้0ลบ1กำลัง3ลบ1เป็นลบ ลบ1ลบ1กำลัง3 x เข้าใกล้0แป๊บนึงนะครับลบ1กำลัง3ได้ลบ1บวก1ส่วน9ถูกแล้ว ขอบเขตบนแล้วเราก็บวกด้วย1ส่วนตี้ได้อะไรได้0ตอบ1ส่วน9แสดงว่ามันลู่อะไรลู่เข้าเพราะเราอินทิเกรตหาค่าได้ ต่อมาเราอินทิเกรตจากลบตี้ถึงตี้ 4x กำลัง3 dx ส่วน x กำลัง4บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วมาพูดข้อต่อมาเลยนะครับลบ infinity ถึง infinity 4x กำลัง3 dx ส่วนด้วย x กำลัง4บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2ข้อนี้ทำยังไงครับเราก็กลายเป็นอินทิเกรตจากอะไรลบตี้ถึง0 4x กำลัง3 dx ส่วนด้วย x กำลัง4บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2บวกอินทิเกรตจากอะไร0ถึง infinity 4x กำลัง3 dx ส่วนด้วย x กำลัง4บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2อ่ะแล้วก็ take limit b เข้าใกล้ลบตี้อินทิเกรตจาก b ถึง0 4x กำลัง3 dx ส่วนด้วยอะไร x กำลัง4บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับอินทิเกรต take limit c เข้าใกล้ตี้อินทิเกรต0ถึง c 4x กำลัง3 dx ส่วนด้วย x กำลัง4บวก1ยกกำลัง2อ่ะเราได้ออกมาเราอินทิเกรตข้อนี้ให้ z เท่ากับ x กำลัง4บวก1 dz by dx เท่ากับเท่าไหร่ 4x กำลัง3 dx เราเท่ากับอะไร dz ส่วนด้วย 4x กำลัง3อ่ะเราทำไงก่อน กลายเป็น take limit b เข้าใกล้ตี้ลบตี้กลายเป็น 4x กำลัง3ส่วนด้วย u กำลัง2 dx เราคือ du ส่วนด้วยต้องถึง z ไม่ใช่ du ต้อง dz D ต้องกลายเป็น z กำลังสอง dz ส่วนด้วย 4x กำลังสามบวกกับ take limit e เข้าใกล้ c เข้าใกล้ t อินทิเกรตจาก b ถึง0อินทิเกรต0ถึง c 4x กำลังสามส่วนด้วย z กำลังสอง z กำลังสอง dz ส่วนด้วย 4x กำลังสามตัดตัด กลายเป็น take limit b เข้าใกล้ t อินทิเกรต b ถึง0 dz ส่วนด้วย z กำลังสองบวก take limit c เข้าใกล้ t นี่ลบ t นะครับ อินทิเกรตจากแรก0ถึง c dz ส่วนด้วย z กำลังสองมันก็กลายเป็น take limit b เข้าใกล้ t ลบ1ส่วน z จาก b ถึง0บวกกับ take limit c เข้าใกล้ t ลบ1ส่วน z จาก0ถึง c เราแทนค่าได้ออกมา z เราคือลบ1ส่วนด้วย x กำลัง4บวก1จาก0จาก b ถึง0ลบ1ส่วนด้วย x กำลัง4บวก1จาก0ถึง c เราแทนค่าได้ออกมา ก็กลายเป็นลบ1บวก1ส่วน e กำลัง4บวก1ลบ1ส่วนด้วย c กำลัง4บวก1บวกด้วย1 1ส่วนตี้ได้0 0ลบ1บวก1ได้0ข้อนี้ตอบว่า0ลู่อะไรลู่เข้า แต่ถ้าเกิดเป็นอินทิเกรตลบตี้ถึงตี้ dx ส่วน1บวก x กำลัง2ข้อนี้ทำไง ให้ x เท่ากับ tan เซตา dx ได้ออกมา sec กำลัง2เซตา d เซตาเราอินทิเกรตอะไรลบตี้ถึง0 dx ส่วนด้วย1บวก x กำลัง2บวกอินทิเกรต0ถึงตี้ dx ส่วนด้วยอะไร1บวก x กำลัง2กลายเป็น Take limit b เข้าใกล้อะไรลบตี้ อินทิเกรตลบตี้ถึง0 dx เราคืออะไร sec กำลังสองเซตา d เซตาส่วนด้วย1บวก tan กำลังสองเซตาบวก take limit b เข้าใกล้อะไรเข้าใกล้ตี้อินทิเกรต0ถึง b sec กำลังสองเซตา sec กำลังสองเซตา d เซตาส่วนด้วย1บวก tan กำลังสองเซตาแล้วก็ลบตี้ถึง0ลบตี้ก็เปลี่ยนตัวนี้ให้กลายเป็นอะไรกลายเป็น b 0 b เราคืออะไร0ถึง b ตัวนี้ก็คือให้เป็น c อ่ะให้ไม่เหมือนกันนะครับ ตัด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 กลายเป็น take limit b เข้าใกล้ลบตี้ arc tan อะไรเซตาจาก b ถึง0บวก take limit c เข้าใกล้ตี้กลายเป็นออกมา arc tan เซตาจาก0ถึง c แทนค่าตัวนี้คือพายส่วน2แทนค่าอันนี้ก็คือพายส่วน2พายส่วน2บวกพายส่วน2ได้อะไรครับได้พายนะครับ